สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลงทุนหุ้นง่ายๆ ห้า นาทีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยิบหุ้น TH หรือว่าบริษัทตงฮั้ว โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนมาคุยกันนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้เราเคยคุยกันไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองนะคะ แต่วันนี้สาเหตุที่หยิบขึ้นมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนั้นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าแค่ช่วงเวลาไม่นานนี้นะคะ ทางบริษัทได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะคะ และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ส่งผลต่อการดำเนินงาน และที่สำคัญส่งผลต่อรูปแบบของธุรกิจของทางตงฮั้วด้วยนะคะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลค่ะ ที่เราหยิบหุ้นตัวนี้เข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากดูรายละเอียดของงบการเงินตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงช่วงประมาณไตรมาสที่สามของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นลิงก์ทิ้งเอาไว้ให้ในช่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ จะได้ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ เพราะว่า อี พี นี้จะเป็นการอัปเดต งบการเงินปลายปี หกสี่ และอนาคตของทางตงฮั้วนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นตงฮั้วในช่วงเวลาที่ผ่านมากันบ้างนะคะสำหรับบริษัทตงฮั้วโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนี้นะคะ เป็นบริษัทหนึ่งค่ะที่อยู่ในธุรกิจสื่อและสิ่งพิมพ์ ทำหนังสือพิมพ์รายวันภาษาจีนที่เรียกว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและอยู่มาอย่างยาวนานมากนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากค่ะ ทางบริษัทจึงต้องมีการปรับตัวเพื่อให้บริษัทนั้นไปต่อได้ค่ะ บริษัทตงฮั้วโฮลดิ้งจำกัดมหาชน จึงมีการปรับโครงสร้างพูดเอ่อโครงสร้างการดำเนินงานเป็นอย่างมากในช่วงกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยในเรื่องของการปรับตัวนั้นนะคะ บริษัทตงฮั้วนะคะ หรือบริษัทหนังสือพิมพ์ตงฮั้วได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทตงฮั้วมีเดียแลบจำกัดนะคะ เพื่อเป็นการรีแบรนด์และเตรียมพร้อมในการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่โลกออนไลน์มากขึ้นนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ยังเป็นการเปลี่ยนจากการทำธุรกิจหลักในสื่อสิ่งพิมพ์ มาสู่บริการให้สินเชื่อและบริหารสินทรัพย์อีกด้วยค่ะ ทำให้ทางบริษัทมีบริษัทย่อยทั้งสิ้น สาม บริษัทค่ะ คือบริษัทหนังสือพิมพ์ตงฮั้วจำกัด บริษัทตงฮั้วแคปิตอลจำกัด และบริษัทตงฮั้วแอสเซทจำกัดนะคะ และในช่วงกลางปี หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ทางบริษัทตงฮั้วแคปิตอลจำกัด ได้มีการตั้งบริษัทย่อยทางอ้อมใหม่ขึ้นค่ะ ชื่อบริษัทบริหารสินทรัพย์ตงฮั้วจำกัด เพื่อดำเนินธุรกิจทางด้านการบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ โดยมีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ เท่านี้ยังไม่พอค่ะ ทาง ทางบริษัทหรือทางผู้บริหารเองนะคะ ยังได้มีการเตรียมตัวที่จะ transform ตัวเองไปสู่ Next Generation Media อีกด้วยนะคะ ซึ่งทางตรงนี้ค่ะ บริษัทมองว่า เร็วๆนี้ประเทศของเราจะกำลังจะก้าวเข้าสู่เว็บสามนะคะ จึงได้มีการเตรียมเงินทุนอีกจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาทเอาไว้สำหรับโครงการ Digitalization Infrastructure นะคะ และเร็วๆนี้เราคงได้เห็นการร่วมมือของบริษัทกับทางสตาร์ทอัพทางด้านนี้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น จริงๆที่ผ่านมาค่ะ ทางบริษัทได้มีการร่วมมือกับทางสตาร์ทอัพบ้างแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศหรือมีความคืบหน้าอะไรออกมานะคะ ตรงจุดนี้เราต้องตามข่าวตามตามกันต่อไปนะคะว่าเขาจะมีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมออกมาให้เราได้เห็นกันเมื่อไหร่นะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาค่ะ ในส่วนของบริษัทบริหารสินทรัพย์ตงฮั้วจำกัดนะคะ ในกลางปี หกสี่ ที่ผ่านมานี้เขาได้เริ่มประมูลหนี้มาแล้วนะคะ และบริษัทเองได้ชนะการประมูลทรัพย์สิน เอ็น พี แอล ก้อนแรกจากบริษัทที่ให้บริการทางการเงิน แต่ไม่ใช่สถาบันการเงิน หรือที่เราเรียกกันว่า Non-Bank นั่นเองนะคะ ในครั้งนั้นที่ชนะมาเนี่ยมีมูลหนี้จำนวน สามพันหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ และได้เริ่มรับรู้ไต เอ่อ ได้เริ่มรับรู้กำไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในไตรมาสที่สี่ของปี หกสี่ จำนวน ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์กันนะคะว่าทางบริษัทจะสามารถจัดเก็บหนี้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทภายใน ห้า ปีข้างหน้านี้ค่ะ และในอีก สิบ ปีข้างหน้าก็น่าจะเก็บได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเลยล่ะค่ะ ทีนี้ไหนๆก็เข้ามาถึงตัวเลขกันแล้ว เรามาดูงบการเงินกันบ้างนะคะ ในภาพใหญ่ค่ะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทางบริษัทแจ้งเอาไว้ว่าบริษัทมีกำไรสุทธิสำหรับปี เก้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะคะ เรียกว่าเติบโตจากปี หกสาม หกสาม ชัดเจนแล้วล่ะค่ะ เรามาดูตรงช่องสินทรัพย์กันบ้างนะคะ เป็นที่น่าสนใจค่ะ สินทรัพย์ของบริษัทตั้งแต่ปี หกหนึ่ง มาจนถึงปี หกสี่ นะคะ เรียกได้ว่ามีการเติบโตเพิ่มขึ้นโดยตลอดเลย ซึ่งในปี หกหนึ่ง เนี่ยมีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดจุดห้าแปด ล้านบาท และเติบโตอย่างต่อเนื่อง มาจนถึงปี หกสี่ มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด ล้านบาทนะคะ และในส่วนของรายได้รวมค่ะ อ่ะ ปี หกสาม นะคะ ย่อจากปี หกสอง ลงมาค่ะ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้าสาม ล้านบาท แต่ปี หกสี่ มีรายได้รวมสูงมากอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์สอง ล้านบาทค่ะ ทำให้กำไรสุทธิปิดอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ต้องมาดูรายละเอียดกันบ้างค่ะว่าสาเหตุอะไรค่ะ ที่ทำให้ผลกำไรสุทธิในปี หกสี่ นั้นสูงกว่าปี หกสาม ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านบาทนะคะ โดยทางบริษัทตงฮั้วนะคะ ได้ชี้แจงเอาไว้ว่าสาเหตุหลักๆก็มาจากรายได้จากบริการจัดการสินทรัพย์ค่ะ ที่มีจำนวน ห้าสิบสี่จุดสี่แปด ล้านบาทนะคะ และรายได้ส่วนนี้ส่งผลให้รายได้ขายและบริการเพิ่มขึ้น ส สี่สิบแปดจุดแปดสี่ ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของดอกเบี้ยรับ และเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดห้าสาม ล้านบาทด้วยนะคะ ส่วนรายได้อื่นๆนั้นก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาทค่ะ แต่ว่านะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสที่สองของปี หกสี่ จะพบค่ะว่าในไตรมาสนี้มีกำไรจำนวน ยี่สิบสองล้านสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม บาทค่ะ ซึ่งในรายละเอียดนั้นก็คือว่ามีส่วนของกำไรพิเศษซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวค่ะ มาจากการที่บริษัทย่อยขายสินทรัพย์ออกไปจำนวน สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ล้านบาทค่ะ นี่คือประเด็นที่ต้องคิดค่ะว่าถ้าในปี หกห้า นี้ไม่มีรายได้พิเศษที่เกิดขึ้นนะคะ ผลการดำเนินงานจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ในปี หกสี่ ถ้าเรามาดูค่ะ อัตรากำไรสุทธิทางบริษัทก็ทำไว้ได้ดีนะคะ อยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในปี หกสาม อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ สี่สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าน่าจะมาได้ดีแล้วนะคะ เราต้องมาดูปัจจุบันคือปี หกห้า และในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้กันต่อค่ะ สำหรับในปี หกห้า นะคะ บริษัทไม่รอช้าค่ะ ตั้งแต่ต้นปีก็ได้มีการประมูลสินทรัพย์ เอ็น พี แอล กันไปแล้ว และได้ชนะการประมูลสินทรัพย์ เอ็น พี แอล จาก Non-Bank เช่นเดิม จำนวน หนึ่งพันห้าสิบห้า ล้านบาทนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ ทางบริษัทยังไม่หยุดค่ะ ผู้บริหารบอกว่าบริษัทมีแผนที่จะซื้อหนี้ในปี หกห้า จำนวน หกพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกันค่ะ และก็จะเตรียมเงินเอาไว้อีก หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ สำหรับการซื้อหนี้ที่จะมีหลักประกันอีกด้วยนะคะ และในกลยุทธ์ของบริษัทในการที่จะเลือกซื้อหนี้มาบริหารตรงนี้นะคะ บริษัทค่ะใช้กลยุทธ์ในด้านของการที่จะซื้อหนี้ที่มีการค้างชำระไม่นานค่ะ เพราะทางบริษัทมองว่าจะสามารถดำเนินงานตามเก็บหนี้ได้มากกว่าหนี้ที่มีการชำระไว้ เอ่อ ค้างชำระนานแล้วนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงอย่างมากของบริษัทตงฮั้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันต่อค่ะว่านับจากนี้ต่อไปการประกาศงบการเงินในไตรมาสหนึ่งนี้ไปจนถึงไตรมาสสอง สาม และงบสิ้นปีของปี หกห้า ที่จะออกมานี้ บริษัทตงฮั้วโฮลดิ้งจำกัดมหาชนค่ะ จะมีผลประกอบการที่ดีขึ้นตามลำดับหรือเปล่าค่ะ